ขึ้นกวนแล้วครับผมครับเอายึดแล้วครับมองหน้าครับผมเอาโน้ไม่ยอมครับไม่ยอมครับ ตามมาแล้วครับแค่ทันแล้วครับแค่ทันแล้วครับแค่ทันแล้วครับ พอฝนหยุดตกนะครับ มีวัยรุ่นออกมาแข่งรถทันทีนะครับผม ไม่กลัวถนนลื่นนะครับหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ครับกำลังยิกกันแล้วครับยิกกันแล้วครับแซงกันแล้วครับขึ้นมึนขึ้นกวนแล้วครับผมครับเอายึดแล้วครับมองหน้าครับผมเอาโน่นแซงแล้วครับแซงกันแล้วครับเอาคันโน่นยิกท้ายแล้วครับยิกท้ายครับเอาแค่โค้งแค่โค้งแล้วครับแค่โค้งไปแล้วครับคันนะครับผม ครับโน่ยิกโน่วิ่งวิ่งนี่แล้วครับเอาโน่ไม่ยอมครับไม่ยอมครับ ตามมาแล้วครับ ตามมาติดติดกันแล้วครับ ตามมาติดครับแค่ทันแล้วครับแค่ทันแล้วครับแค่ทันแล้วครับ ไม่ยอมครับวัยรุ่นไม่ยอมครับผมแข่งกันไม่ยอมครับผม